สวัสดีครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 ฟงธรรมสรศรียคุณากร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 1 คณะการท่องเที่ยวและโรงแรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ และพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงรายที่กำลังติดตามรับชมอยู่ ผ่านทางไลฟ์เฟซบุ๊กยี่เป็งเชียงใหม่ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ 大家好，今天我很邀请所有游客，包括泰国人和外国人来参加清迈ยี่เป็ง的成功，谢谢大家。
ได้ใจพี่น้องชาวจีนครับ
ค่ะหมายเลข 11 นะคะ ธรรมสรศิยาคุณากรค่ะ หรือฟงนะคะ ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
ครับก็เป็นนักศึกษาในเรื่องของการท่องเที่ยวอาฟงนะครับ
อาฟงอาฟง อ่า นี่ถ้ามีมาลัยดอกไม้นี่คือได้แล้วนะคะ
โอ้โห ผมว่าหลั่งไหลแน่นอน
ขวัญใจพี่น้องชาวจีนไปแล้ว
จริงๆทุกๆหมายเลขนะไม่ว่าจะ
ใช่ค่ะ
ที่เราเห็นสดๆตรงนี้แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์เนี่ยนะฮะเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ผู้เข้าประกวดท่านต่อไปหมายเลข 14 ค่ะ เชิญค่ะ